บ้านไร่ไก่หุบบอน มาลองทานมื้อเที่ยงกันที่บ้านไร่ไก่หุบบอนที่ชลบุรีกันนะครับ ร้านติดถนนสุขุมวิทเลย ที่จอดรถจะมีน้อยหน่อยนะครับ ต้องจอดริมทางนะครับ จอดเสร็จก็เดินสำรวจร้านกันก่อนเลย ดูจากภายนอกร้านก็ดูน่ารักน่านั่งนะครับ ภายในก็ตกแต่ง ดูร่มรื่น น่านั่งรับประทานอาหารมากๆเลย แนวเดินสำรวจภายนอกร้านก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ
ในส่วนของห้องครัว
ร้านจะตกแต่งเต็มไปด้วยต้นไม้ดูร่มรื่นมากๆเลย มีทั้งอาหารตามสั่งแล้วก็ส้มตำนะครับ แล้วก็อาหารเป็นกับข้าว ด้านหลังนี้ก็จะมีเลี้ยงไก่นะครับ พาเด็กๆเข้าไปดู
โอ้ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบในนี้ ลูกเจี๊ยบอยู่ใต้นี้
มีลูกไก่ด้วย นั่งเฝ้านะครับ รอไก่ขัน <laughs> ขันดังมากๆเลย มาดูเมนูอาหารกันนะครับ ดูเมนูอาหารดูราคาก็อยู่ในเรทปกตินะครับ แต่ว่าพอสั่งอาหารมาแล้วเนี่ย ปริมาณอาหารมันน้อยนะครับ ส่วนตัวคิดว่ามันแพง แล้วก็รสชาติก็ธรรมดานะครับ ไม่ได้อร่อยมากมายอะไรนะครับ เราสั่งข้าวผัดปู ไก่ทอดเกลือ แล้วก็ต้มยำทอดมันกุ้งกะเพราปูนะครับ ที่สั่งมาก็ข้าวผัดปูกับกะเพราปูเนี่ยก็นับชิ้นจำนวนปูได้เลยนะครับ ส่วนทอดมันกุ้งก็ชิ้นเล็กนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำแข็งเนี่ยถังเล็กนิดเดียวเอง แต่ว่าที่ราคามาถือว่าแพงเลยนะครับ ไก่อบบอนทอดเกลือ ข้าวผัดปู ทอดมันกุ้ง กะเพราปู ต้มยำกุ้งนะครับ อันนี้บิลนะครับ ส่วนตัวก็ไม่ประทับใจเท่าไหร่นะครับ สั่งนิดเดียวเอง